วันนี้ผมจะมาอัปเดตสต็อกในส่วนของรถครอบครัวนะครับรถ พี พี วี รถ เอส ยู วี นะที่เข้าใหม่นะครับอย่าช้านะครับราคาดี ตอนนี้เราเอาเข้ามาสต็อกโอ้โหหลายสิบคันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่นี่ก็ Fortuner นี่ก็ Fortuner เยอะจริงๆนะครับสำหรับรถ Fortuner รถจอดสต็อกเต็มเนี่ยดูเลยแน่นลานเลยเนี่ยเอาติดนี้ก็มา หรือนอกจากรถ พี พี วี ข้างหลังนั่นก็จะเป็นตัว X Series นะครับ สวัสดีครับแฟนคลับเพชรยนต์ Channel ทุกท่านนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมนะครับวันนี้เราก็ยังอยู่กันที่โกดังสามนะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตสต็อกในส่วนของรถครอบครัวนะครับรถ พี พี วี รถ เอส ยู วี นะที่เข้าใหม่นะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันสงกรานต์เนาะก็ เอฟ ซี นะครับลูกค้าท่านไหนที่กำลังเที่ยวอยู่ก็เที่ยวเผื่อด้วยเนาะว่าหรืออยากจะพูดคุยไปเที่ยวไหนแล้วก็มาตอบใต้คอมเมนต์ของรีวิวรถของผมก็ได้นะว่าวันนี้ไปเที่ยวไหนอะไรอย่างนี้เนาะหรือว่าถ้าใครว่างๆนะครับช่วงเทศกาล ก็ยังติดต่อได้นะครับติดต่อสนใจรถคันนู้นคันนี้นะโทรเข้ามาปรึกษาได้เลยตลอดเลยนะครับผมถึงวันหยุดเทศกาลนะครับจะเป็นวันหยุดแต่เราไม่หยุดนะครับเราขายรถอยู่นะครับผมนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา ดูกันเลยดีกว่าว่าคันแรกที่ผมจะพาชมนี้จะเป็นคันไหนนะเอาเป็นคันนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Isuzu Mu X นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี ปี สิบเจ็ด นะครับ คันนี้อ่าก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะฮะ เป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้ นะรายละเอียดเดิมๆนะครับ รถหน่วยงานมานะครับไม่มีชนหนักแน่นอนช่วงล่างเดิมนะครับแม็กเดิมทุก part เดิม ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะแต่ถ้าลูกค้าสนใจเราจะทำการสปาให้ทั้งคัน นะครับ นี่นะรถรอปรับสภาพทั้งนั้นเลยนะครับน่าใช้นะครับสวยงามมากนะ นี่ตอนนี้รถเข้ามาเยอะนะครับ Mu-X นะครับหรือจะเป็น Fortuner โฉมนี้นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ วี นะครับเป็นตัวขับสองปี สิบหก นะตอนนี้เราเอาเข้ามาสต็อกโอ้โหหลายสิบคันเลยนะแล้วก็ขายออกไปหลายคันแล้วนะครับอย่าช้านะครับ ตอนนี้ราคาดีราคาก็ แปดแสน ปลายๆนะครับมันมีหลายราคานะอยู่ที่เลขไมล์ลองติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับนี่นะสำหรับ Fortuner นะครับนี่นี่คันนี้ ยังไม่ติดจองนะครับเดี๋ยวพาเดินลัดเลาะเลยนะฮะพาดูกันไปพร้อมๆกันนะครับนี่ก็เป็น Fortuner เหมือนกันนะครับ สองจุดสี่ ปี สิบหก นะครับ รถเดิมรถหน่วยงานโครงสร้างเดิมเช็คประวัติได้นะครับการันตีเลยนะลูกค้าออกรถกับเราไปนะครับนี่ดูช่วงล่างเลยนะครับช่วงล่าง ไม่มีสนิมไม่มีรอยผุนะครับรายละเอียดเดิมๆเราคัดรถเป็นอย่างดีมาให้แล้วอันนี้ เอฟ ซี มั่นใจได้เลยนะครับนี่ Fortuner นี่ก็ Fortuner นะครับรถครอบครัวนะครับ ถึงใครที่จะออกไม่ทันช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับแต่ใช่ว่าจะออกรถหลังสงกรานต์ไม่ได้นะนี่ก็มีเพียบเลยสำหรับ Fortuner นะ สองจุดสี่ วี ปี สิบหก นะครับ มีหลากหลายคัน อันเนี้ยยังไม่ได้ล้างนะฮะ รถจอดสต็อกเต็มเนี่ยดูเลยแน่นลานเลยเนี่ยเอาติสนี้ก็มานะครับ หรือนอกจากรถ พี พี วี ข้างหลังนั่นก็จะเป็นตัว X Series นะครับ X Series คันนั้นเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์น้อยด้วย ไมล์แค่ สี่หมื่นแปดพัน นะฮะฝากไว้ด้วยนะสำหรับ X Series อ่ะมาดูกันต่อนะสำหรับ Fortuner นี่ก็ใช่นะครับ เป็นโฉมเดียวกันสเปคเดียวกันนะครับ รายละเอียดเดิมๆ แต่ละคันรายละเอียดมันจะแตกต่างกัน ก็ตรงเลขไมล์นะครับแล้วก็ปียางอันนี้ต้องว่ากันอย่างนี้เลย ให้เข้ามาดูรถนะครับเข้ามาดูรถเลยว่ารถสภาพแต่ละคันนั้นสมบูรณ์มากนะครับ นี่นะฮะอย่างคันนี้ภายในคันนี้ไมล์แสนสามนะครับ ภายในต้องรอการปรับสภาพหน่อยมันจะเลอะๆหน่อยนะครับเบาะมันก็มีการฉีกฉีกขาดเล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้เราปรับสภาพให้ได้ นะฮะ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะเราเน้นโครงสร้างนะโครงสร้างเดิมการันตีเรามีให้ประกันเครื่องกงเครื่องเกียร์เรามีให้ ออกรถกับเราไปบอกเลยใช้ยาวๆนะครับ Fortuner มีเยอะเนี่ยเท่าที่เดินมานี่ก็โหจะสิบคันแล้วมั้งเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่นี่ก็ Fortuner นี่ก็ Fortuner นะครับ เยอะจริงๆนะครับสำหรับรถ Fortuner นะนี่เดี๋ยวพามุดไปตรงนู้นต่อ นะครับ นะ ใครที่ไปเที่ยวก็ทักทายได้นะครับโทรมาหาได้นะบอกอยากคุยกับโอ๊ตเพชรยนต์นะครับโทรมาปรึกษาได้นะครับแต่อย่ายืมตังค์เท่านั้นเป็นพอนะฮะ นะนี่นะ Fortuner เรามีจอดแน่นเต็มลานเลยนะครับผม รถทุกคันสภาพสวยแน่นอน นะ นี่เรามาอัปเดตให้เห็นเลยว่ามีกันกี่คันตอนนี้ด้านหลัง นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่นะครับ นี่ก็ Mu-X นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี ฉลองครบรอบ หกสิบ ปี isuzu ประเทศไทยนะครับ โครงสร้างเดิมสภาพเดิมนะครับ โอ้คันนี้ ยางเดี๋ยวนะคันนี้ขอบสิบแปด ยางปีไหนเนี่ย หาปียางไม่เจอ นะ แต่ดอกยางยังเหลืออยู่เลย นะดอกยางยังเหลืออยู่เลยสำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถเพิ่งมานะครับผม นะนี่ก็ Fortuner นะครับ นี่ก็ Fortuner นี่ก็ Fortuner นะครับเยอะมากนะครับ สำหรับตัว สองจุดสี่ วี ราคาดีนะครับช่วงนี้ นะ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูต่อสำหรับ รถไฮไลท์สำหรับวันนี้นะเป็นรถ ครอบครัวไซส์เล็กนะครับ Suzuki Ertiga นะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สิบเก้า นะครับ ได้มาเป็นสีแดงเลยคันนี้ สีแดงแรงฤทธิ์สวยงามมากนะครับคันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับราคาก็ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ นี่ดูเลยผมให้ดูเลยตัวโฉมของเขานะครับด้านหน้านี้ กระจังเนี่ยดีไซน์ใหม่แล้วตอนนี้รถสมัยใหม่อะพวก รถเขาเรียกว่าอะไรพวก เอส ยู วี อะไรพวกเนี้ยเขาชอบทำกระจังแนวๆแบบเนี้ย นะ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ โปรเจคเตอร์โคมเดิม กันชนเดิมนะครับ รายละเอียดอาจจะมีต้องปรับแก้นิดนึง นะครับ เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที นะครับผม หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ รถครอบครัวประหยัดนะครับ คันนี้ให้ล้อแม็กขอบ สิบห้า ห้ารูร้อยนะครับผม ดิสเบรกหน้า นะครับ เป็นยางดันลอป นะ อ่า นะ คันนี้ ให้ดูภายในก่อน นี่นะครับ รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ รายละเอียดมันก็จะเลอะๆหน่อยนะครับ แต่บอกเลยว่า รถสวยนะฮะ นี่นี่คอนโซลคอนโซลนะครับ เบาะผ้า โครงสร้างนะครับ เสา A นี่ก็เดิมๆเลยน็อตเดิมนะฮะ ไม่มีการชนหนักเราไม่เอารถชนหนักเข้ามานะฮะ กระจกทุกบานเนี่ยเป็น part เดิมจากโรงงานนะครับ นะที่นั่งแถวสองมีแอร์ด้วยนะนี่มีแอร์ ไม่ต้องแย่งแอร์กันมีมีแอร์ ด้านบนมาให้นะครับ เบาะผ้าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะ อ่าเบาะพับได้นะครับคันนี้ เลื่อนมาข้างหน้าอ่าแล้วก็พับนี่แบบนี้ นะครับ ขึ้นไปนั่งได้นะครับ นี่รายละเอียดสวยๆ รถเจ็ดที่นั่งนะครับ รถครอบครัวราคาประหยัด สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเองนะครับ ไมล์แสนหนึ่ง นะ อ่าเดี๋ยวดูด้านท้ายนี่นะครับ ดูไฟของเขานะครับ นี่เป็นโคมเดิมหมดเลยนะ ไฟเบรก แอล อี ดี ไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นหลอดไส้นะครับ คันนี้ยังไม่ปรับสภาพ เราต้องแจ้งก่อน นะฮะ นี่ เปิดให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ประแจแม่แรงมีครบ อ๋อ นี่เวลาเขาเปิดนี่มันเปิดมาแล้วมันอยู่อย่างนี้เลย โอ้ ดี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  นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ อ๋อ มัน มันดึงได้ มันดึงได้ มันพับได้ นี่พับให้ดู อ่า นะครับ อันนี้รายละเอียดเดิมๆผมให้ดูเลยนะครับ ที่เก็บของ อ๋อ มันมี อ๋อ มันเป็นแผง แผงปิด นะ อันนี้ นะครับ มันเอาวางบนนี้นี่แหละ นะครับ รายละเอียดเดิม โครงสร้างตัวน็อตต่างๆนะครับ น็อตเดิมไม่มีไขนะครับ มีแต่คราบฝุ่นนะครับ มีเซ็นเซอร์ท้ายให้ด้วยคันนี้ สองจุดซ้ายขวา นะครับ ประตูท้ายก็ปิดได้สนิท ปิดเบาๆ ไม่สู้มือ นะครับ นี่นะฮะ ด้านขวากันบ้างนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ รายละเอียด เดิมๆเลยนะ ใครที่หาอยู่นะครับสำหรับ ซูซูกิ เออร์ติก้า อุ้ยลิ้นจะพันไปทำไมเนี่ยฮะ ซูซูกิ เออร์ติก้า นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สิบเก้า นะครับ มีเข้ามาเพิ่มเติม หนึ่งคันนะครับ สีแดง น้องแดงนั่นเองนะครับ นี่นะครับ แผงประตูด้านในตัวแดชบอร์ดตรงนี้ควบคุมเป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้ว central lock ปรับกระจก ออโต้จุดเดียวคือฝั่งคนขับนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ โอ้ เบาแอร์นิดนึงก่อน นี่นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงก่อน โอ้มัน touch screen ด้วยอ๋อนี่อ่ะไมล์ ไมล์แสนหนึ่งนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดกิโลเมตรนะครับไมล์แท้ พวงมาลัยก็เป็นหุ้มหนัง multifunction นะครับ นี่นะ รับสายโทรศัพท์ตรงนี้ได้บลูทูธก็ได้นี่กดปุ่มตรงนี้ นะโอ้ดีดีดีนะครับจอเป็น touch screen นะครับนี่ให้ดูเลย เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม บลูทูธ ได้นะฮะคันนี้ นี่เรดิโอนะครับเปิดปิด เออเขาทำแปลกๆดีนะเนี่ยแต่มันก็สวยนะเนี่ยนะแอร์นะครับแอร์เป็นแบบมือหมุนอยู่นะครับเกียร์ออโต้นะครับ รายละเอียดเดิมๆครบๆเลยนะไฟสองแผนที่ก็มีให้นะฮะ อ่าพลาสติกยังไม่แกะเลยสำหรับที่บังแดดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวนี่นี่นี่ก่อนก่อนไปดูนี่มีเขามีเซ็นเซอร์มีปุ่มเซ็นเซอร์มีระบบป้องกันการลื่นไถลนะฮะอันนี้ก็มีมาให้ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันนะครับว่าคันนี้รายละเอียดจะ เป็นยังไงนะครับบอกก่อนว่ารถยังไม่ได้ปรับสภาพนะ เปิดมามันอาจจะมีฝุ่น เคอะๆเลอะๆนะฮะ นี่นะครับ โอ้ห้องเครื่องค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ของ Suzuki Ertiga นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะฮะ เครื่องบล็อกเล็กนะครับ รายละเอียดเดิมๆคานหน้าเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆเนี่ยยังติดอยู่ครบเลยรูน็อตเนี่ยให้ดูเลย กลมๆไม่มีชนไม่มีชนมาแน่นอนรูน็อตไม่มีผิดรูปนะครับโครงสร้างต่างๆเม็ดอาร์คนะครับ คมๆกลมๆแบบนี้เลย นะ รายละเอียดตัวฝากระโปรงเนี่ยเดิมนะครับ อันนี้คือรายละเอียดเดิมๆของเขา นะไม่มีการทำสีนะครับพวกร่องรอยต่างๆอะไรพวกนี้ก็เดิมๆนะนี่สติ๊กเกอร์มอก ยังอยู่นะฮะยังติดอยู่ รูน็อตเดิมไม่มีผิดรูปนะตัวโครงสร้างของเขาตามซอกต่างๆเนี่ยมีแต่คราบฝุ่น นะอ่า คันนี้เลยนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท Ertiga ปี สิบเก้า สีแดงนะครับ เอฟ ซี ที่กำลังตามหารถนะสนใจก็ติดต่อผมโอ๊ตเพชรยนต์ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างด่วนเลยนะครับช้าหมดอดรถไม่อยู่นะรถเข้ามาเยอะมากนะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับดื่มก็อย่าขับนะครับผมขับขี่ก็อย่าใช้ความเร็วเยอะเพราะว่ารถมันเยอะช่วงนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นง่ายนะครับจะได้กลับไปหาครอบครัวนะครับไปพูดคุยไปพบปะสังสรรค์กันอย่างมีความสุขนะครับในส่วนของช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะมารีวิวรถรุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ